เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนา ผลิตภัณฑ์ โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้า หมายเพื่อเพิ่ม ศักยภาพ ของผู้ประกอบการสร้างโอ ในการแลก เปลี่ยนรู้พัฒนา ผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและ บทบาท ของเครือข่าย เครือข่ายจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทในการในพรส่งสั่งได้ ยาปหาผลิตภัณฑ์และความต้องการผลิตภัณฑ์กุมิตผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุม เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและพัฒนา โอทอปของจังหวัดฉัน โครงการการชันจังหวัดโปรติพันธ์ชาวสตาร์กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้อง จังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรม คนต่างๆเพื่อสั่งสรมและกับปัญญาหารต่อเนื่องเช่น จังจำมากกินขึ้นน้องกับประกันสั่งสามการไปที่สำดับกับกันจะมาคุณทบกันการปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอกาสเดินเรื่องเจน กับตันแสดงมากำไมกำจะมักกะตุมกานีมีกากรรมกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอกาสอย่างต่อเนื่องเส้น การส่งสาบส่งกังไว้จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาท สำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดแต่การส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับผู้ ของ